นี่ มันได้มาล่ะ ลงไปเบิ่งใกล้ๆพุ่นนะ ครับกานี่คือบรรยากาศภายในหาดนางรำนะครับ ลมแห้งฝนตกน้ำพี่น้อง ตรงไหน ตรงหินนั่นเหรอ ไปได้ เนี่ยมาได้หมดเลยเนี่ยเขาขึ้นหมดแล้วเขาเล่นจนขึ้นหมด
ใช่มีพื้นที่เลย
ครับพี่น้อง เมื่ออ่า ตอนนี้ก็อยู่หาดหาดหยังว่า
นางรำ
หาดนางรำพี่น้องเอ้ยนี่
สัตหีบ นี่น้ำน้ำมันมันใสกว่าไอ้
น้ำ ใช่แต่
น้ำมันใสกว่า
ใสกว่าแต่คลื่นแรง
อ่ะ
ดูไหมเห็นไหมเขากั้นกั้นให้เล่นแค่นั้นเองเนี่ย
ใช่ใส
ฝนก็ตกครับพี่น้อง นี่ บรรยากาศ อ่าภายในหาดนางรำพี่น้องฝนตก
น่าทางตรงนั้นน่าจะนาง นะ นางรำ มีรถจอดอยู่
นี่ นี่
มันน่าจะยาวไปทางนู้นน่ะถ้าเราเดินไป
ฝนตกพี่น้องเอ้ยหาดนางรำ
กี่โมงบ่ายสามดึกคือเก่า
เดี๋ยวให้เบิ่งกล้องหลังกันแล้วกัน นี่
อืม
มันได้มาล่ะ ลงไปเบิ่งใกล้ๆพุ่นนะ ครับกานี่คือบรรยากาศภายในหาดนางรำนะครับ ลมแห้งฝนตกน้ำพี่น้อง ตรงไหน ตรงหินนั่นเหรอ ไปได้ เนี่ยมาได้หมดเลยเนี่ยเขาขึ้นหมดแล้วเขาเล่นจนขึ้นหมด
นางรองนางรำ
เออ ครับ คลื่นคลื่นก็มาแห้งได้พี่น้อง รู้สึกว่า เอ๊ะ น้ำมันน้ำมันลดหรือเปล่าเนี่ย
น้ำลด
เนี่ย
ลดลึกขึ้น
เนี่ยมันปกติมันอยู่นี่นี่เนี่ยมันลดได้เนี่ย แล้วเช้าเนี่ยอยู่นี่เลยเนี่ย แล้วก็ลดไปเรื่อยๆนะ
มันเห็นเห็นเห็นมันหินน่ะน่ะตรงระดับน้ำเห็นไหม น่ะ
อืม
มันต้องขึ้น
อันนี้มันลดแล้วเนี่ย
เออ
แต่ละแต่แต่ละหาดมันจะไม่เหมือนเดิมนะ
เห็นไหมมันขึ้นตรงตรงระดับ ไอ้นั่น
อืม นั่นแหละ ปกติมันจะเต็มนั้นนะ
เมื่อกี้เขาเล่นน้ำกันอยู่ เล่นฝนตก
อืม ทะเล ทะเลพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งทะเลนำกันเด้อ คลื่นแห้งพี่น้องคลื่นแห้ง ประมาณนี้ คลื่นในหาด มันมีไอ้ที่พักด้วยนะเนี่ย
มี
เห็นไหมนะเป็นหลังเป็นหลังเลยเนี่ยเนี่ยเป็นหลังเลย
เออ แต่มันไม่สวยแล้ว
ไม่สวย มันไออะไรมันขยะมันเยอะ ขยะหลาย
หินมันเยอะหิน
อืม
นี่มันขึ้นมานี่เลยเด้นะ
ตรงโน้นอ่ะ มันจะเป็น เอ่อ
แต่น้ำมันน่าเล่นกว่าอยู่นู้นน้ำใส
ไหนอยู่
ตรงนั้นน่าจะนาง นางรองมั้ง อันนี้นางลำนั่นน่าจะนางรองนั่นน่ะ น่าจะนาง
โอ้คลื่นแห้งพี่น้องคลื่นคลื่นใน อ่าหาด
ยุ้ยมา ยุ้ย
เป๊ะ
โอ้ยดูหมาวิ่งแม่มาโอ้แล้วก็
หมามันยังเล่นน้ำที่นั่นน่ะ <laughs>
จะลด
เอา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 
นั่น
เธอเบิ้งเธอเบิ้งเธอเบิ้งนั่นนะเอา
อ้าว
โอ้ยหมาก็เล่นน้ำพี่น้อง หมาเล่นน้ำหมาเล่นอ่าน้ำทะเล อีปุ๋ยอีปุ๋ย
น้ำมันขึ้นได้นี่ตะหนก น้ำขึ้นนะนี่
เออเออว่ะ
น้ำขึ้นนะไม่ได้ลงนะเนี่ยเนี่ยมันขึ้นตรงนั้นเลยน่ะตรงไอ้ไอ้ตุ่มๆนั่นน่ะปกติมันนั่นน่ะ น้ำขึ้นนั่นแหละ โอ้เธอเธอวิ่งค่ะ
ครับบรรยากาศในหาดหาดนางรำครับ เป็นจังซี่ครับเพราะฝนเล่นไปเมื่อ เมื่อตะกี้นี่ คลื่นก็แห้งแห้งเริ่มคลื่นรู้สึกว่าแห้งพี่น้อง ไป ย่างไปก็เลาะมาพี่
มีแล้วฝรั่งก็มี
ฮะ
ฝรั่งก็มี
อืม
ยุ้ยมา
มาเล่นน้ำหาดนางรำเด้อพี่น้องเอ้ย มาเลาะหาดเลาะหาด
แล้วมันจะถึงนี่แหละตะนนเห็นไหมมันเจาะจน
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่นี่
ใช่ใช่ น้ำน้ำรู้สึกว่าน้ำสิสิขึ้นนะครับพี่น้อง เบิ่งเบิ่งแล้วน้ำน้ำขึ้น ด้วย นั่ง ถ่ายรูปหน่อย นี่ถ่ายรูป มาถ่ายรูป มา อย่ามา คือถ่ายไก่แท้ อย่ามาอีก อืม อันเห็นทะเลน้ำ บ่ มันมืดบ่นะ โอ้ท้องทะเลครับนะ น้ำขึ้นเลยนะพี่น้องเอ้ย น้ำขึ้นพี่น้อง ย่างเลาะเล่นหาด น้ำกำลัง แต่ว่าน้ำ น้ำใส และตอนแรกว่าจะขับมานี่
ทางโน้นเออ อันนั้นมันแค่
แกก็บอกว่าแวะนี่ไง
แค่เอาจากแล้วเนาะ เนี่ยมันไปทาง ยาวเลย ถ้ามันมานี่เราไม่ต้องเดินไกลไง
แหละ นู่นเป็นเกาะตรงนู้นที่ถ่ายรูปเห็นไหม
เออไปตรงโน้น
เนี่ย
มันก็ยืนรอตรง
กับบรรยากาศบรรยากาศภายในหาดนางรำนะครับ เอ่อ เนาะตอนนี้ก็น้ำกำลังขึ้น อืม ก็ยังมี นักท่องเที่ยวก็ยังมีเล่นน้ำธรรมดาอยู่นะครับ ก็มีฝนแหน่เล็กๆหน่อยๆเนาะ
เขาเตือนไม่ให้เล่น
อืม
ไม่ให้ลงเล่นน้ำนี่
หาดนางรำครับพี่น้องเนี่ยของบรรยากาศ น้ำขึ้นเด้อน้ำมันขึ้น ครับนี่ก็คือบรรยากาศภายในหาดนางรำนะครับ อ่าตอนนี้เมื่อสักครู่นะครับอ่าทาง เจ้าหน้าที่เพิ่นประกาศว่าห้ามหรือว่างด ให้ลงเล่นน้ำก่อน เนื่องจากว่าคลื่นแห้งครับคลื่นแห้งแล้วก็น้ำขึ้นน้ำ ประมาณนี้ครับ ครับก็ตอนนี้ก็ยังอยู่หาดนางรำอยู่เด้อพี่น้องหาดนางรำ บรรยากาศ ตอนนี้น้ำยังขึ้นอยู่น้ำยังขึ้นอยู่เนาะ ตรงนี้มาที่นี่น้ำสีดำแน่นะครับพี่น้องน้ำเป็นสีดำ
ขึ้นอะไรตรงนู้น
อืม เป็นดอกไม้ไง อืม เกศใบไม้มันพัดมาไปแล้วมันมันเป็นสองสีนะเห็นไหมนั่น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 
เออมันกอง
น่ะ นี่ครับบรรยากาศก็ เป็นลักษณะนี้เนาะพี่น้อง
อภัยมณีมาแล้ว
ฮะ
อภัยมณีกับนางยักษ์นี่นางยักษ์อยู่นี่
ไหน
นู่น นู่นเลยน่ะ
เหรอ
เดินไกลครับพ่อ
เออ
เอารถมาเด้อ
เดี๋ยวไม่เป็นไรนั่งดินไป
ไม่ใส่แล้วก็เจ็บ ไม่ใส่แล้ว
บรรยากาศพี่น้องก็ ก็เล่นได้อยู่แต่ว่าก็ห้ามลงลึกเนาะแต่ที่จริงแล้วเจ้าหน้าที่ก็ประกาศไปแล้วว่า อนุญาต บ่อนุญาตให้เล่นเนาะ นะ ว่าแล้วว่าจะเอารถมาจอดตรงนี้แหละ นั่งเดินขึ้นขึ้นรถ ตรงนี้จะเป็นหินโขดเด้อพี่น้องหินโขด โขดหิน นะครับ เป็นไปยังหุ่นน่ะ หินโขดโขดหิน เออ ตาแดงพระอภัยมณีตาแดง
นักข่าวก็ยังไม่มา หนึ่ง สอง อ่าเอาใหม่ดิไปจนเสียจนเสีย
ไปโน้นไปโน้นไปถ่าย
ไปนั่ง นั่งวะ
ข้างบนได้ปะ ฮะ
ไป
ขึ้นข้างบนได้ไหม ขึ้นตรงนี้ อ่ะเอานี้ก็ได้อ่ะ ได้กี่ภาพแล้วนะ มาถ่ายให้ นั่งมามาถ่ายโคนมา ไม่
โอเคไหม
อืม เอาหนึ่งสอง เดี๋ยวดิ
เห็นเปล่า
เดิน เอามองหน้า มอง
นี่นะ
หันหลังมา กลับหลังหัน
มีแต่คนหัวเหนียว มีแต่คน โค้งแห่งการรถเป็นนะว่า พย่าง การเห็นตก
อืม
เนี่ย อุ้ยอุ้ย ไอ้คน
อันนี้เขาเรียกอะไรนะ
ผีเสื้อสมุทร
ผีเสื้อสมุทร
พระอภัยมณีอยู่โน่น
อ๋ออันนี้อันนี้คือผีเสื้อสมุทรเนาะ
อืมตามหาพระอภัยดีอยู่โน่น
เออทานี้ปะ ผีเสื้อสมุทร
เชื่อมั่นในความรัก ตามหาพระอภัยมณี
ตาแดง หอยเลยนะโอ้ยอันนี้มันเป็นไอ้ผลิต มานี่